สวัสดีครับ พอดีมาตื่นมาเข้าห้องน้ำเนาะ พอดีเห็นไฟสปอตไลท์ยังติดอยู่ก็เลยอยากจะมาอัปเดตว่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่นะครับ ขณะนี้เวลาตี ตีห้ายี่สิบนาทีนะครับ ศูนย์ห้าจุดสองศูนย์ น ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ยังติดอยู่นะครับ นี่แหละครับแสดงถึงว่าเขาสว่างถึงเช้าจริงๆนะครับ อันนี้เขาจะติดเองอัตโนมัติตอน อ่า มืดที่แผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้รับ ไม่ได้รับแสงนะครับ อ่า เดินไปส่องดูนะ นี่แหละครับ เขายังติดอยู่นะครับ ตีห้ายี่สิบนาทีนะครับ ศูนย์ห้าจุดสองศูนย์ น นะครับ อันนี้ยามเช้านะครับ สังเกตฟังจากเสียงนกนะครับ ตอนเช้านกก็จะตื่นใช่ไหมครับ อ่า ไม่ได้โกงเวลานะครับ ลืมเอาโทรศัพท์มายืนยัน อ่ะ สังเกตจากรถที่วิ่งบนถนนนะครับ นี้ตอนเช้านะ confirm เลยนะครับ ไม่ได้โกงเวลานะครับ อันนี้เวลา ศูนย์ห้าจุดสองศูนย์ น ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ยังติดสว่างถึงเช้านะครับ อ่า นู่นก็เป็นไฟ UFO นะครับ ที่สว่างถึงเช้านะครับ นู่นนะครับ ยังติดอยู่นะครับ ตีห้ายี่สิบนาทีแล้ว ยี่สิบกว่านาที ก็ยังสว่างอยู่นะครับ นี่แสดงว่าเขาสว่างถึงเช้านะครับ confirm นะครับ สินค้าของทางร้านรับประกันหนึ่งปีเลยครับ แนะนำเลยครับ สวัสดีครับ